จังเลยอ่ะ
เอามือนี้จับก็ได้ มือนี้จับปากไว้
โอ้ทำไมทีมพี่เสร็จแล้วเนี่ยทีมพี่วางแผนดีมากเลยอ่ะ
แล้วก็มือเนี้ยตามนิ้วโป้งแล้วป้อน
ชิ้นเลยนะ
โอเคไหมโอเคไหม
แค่นั้นแหละ
จะเห็นส้ม
แต่ละเขามีการวางกลยุทธ์นะ
มือ
คนนี้ต้องเป็นคนบอกกลยุทธ์นะ
อุ้ยอยากป้อนจังเลยพี่เปลี่ยนได้ไหม
จะรู้ไหมเนี่ยว่าส้มอยู่ที่ไหนอะ
พี่เปลี่ยนได้ไหมเอาไหมคะ
แกเอามือจับเลยมันเป็นสี่กลีบ
เสียใจอ่ะ
เอาถนัดไหมเต้ยมาโอเคไหมโอเคไหม
จับทีละ
ใช้มือ
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมยังอ่ะสีเขียวอ่ะพี่พร้อมแล้วนะ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ไปเลยยัดเข้าปากกินกินเข้าใช่ใช่เลยเอาใหม่เลยเอาใหม่เลย
จับเวลา ใจเย็น
เร็วเร็วเร็วเราชนะเราชนะ
อ้าปากอย่างเดียวอ่ะ
ทำไมทีมพี่แอนช้าจังเลยอ่ะ
เอามือนี้จับก็ได้ มือนี้จับปากไว้
โอ้ทำไมทีมพี่เสร็จแล้วเนี่ยทีมพี่วางแผนดีมากเลยอ่ะ
แล้วก็มือเนี้ยตามนิ้วโป้งแล้วป้อนแค่นั้นแหละ
โอเคไหมโอเคไหม
จะเห็นส้ม
แต่ละเขามีการวางกลยุทธ์นะ
มือ
คนนี้ต้องเป็นคนบอกกลยุทธ์นะ
ป้อนจังเลยพี่เปลี่ยนได้ไหม
จะรู้ไหมเนี่ยว่าส้มอยู่ที่ไหนอะ
พี่เปลี่ยนได้ไหมเอาไหมคะ 5 ชิ้นนะทุเรียนกวน
อ่ะไม่เอาไม่เอาเอานี้ดีกว่า
ความจริงหักเป็นแปดมือก็ได้นะมันจะเร็วกว่า
ถนัดมือซ้ายมือขวามากกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงโอเคเดี๋ยวจิ้มให้
โอเคไหมพี่แนท
พี่พร้อมนานมากแล้วค่ะพี่พร้อมที่ชัยชนะแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ
ก้อนหนึ่งทีละก้อนหนึ่ง
โอเค
มือแล้วกันนะ
พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมยังอ่ะสีเขียวอ่ะพี่พร้อมแล้วนะ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ไปเลยยัดเข้าปากกินกินเข้า
จับเวลา อย่าบ้วนทิ้งนะ
เคี้ยวเคี้ยวกลืนเลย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  เราชนะเราชนะ
เขาไปแล้วครึ่งนึงแล้ว
เฮ้ยกลืนแล้วเรากลืนแล้วนะเรากลืนแล้วเรากลืนแล้ว
เขาไปแล้วครึ่งนึงแล้ว
เรามาที่3แล้ว
เขายังชิ้นแรกอยู่
กลืนเลยกลืน
เอ้ยค่อยๆกิน
เดี๋ยวลองนี้มันเหนียวป่ะ
แต่อันนี้มันจะแบบเหนียวเหนียวเป็นแป้ง
กินได้กินได้กินได้
กวนนะอ้อยปากอยู่ไหน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาน้ำป่ะเอาน้ำก่อนป่ะ
ดีมากดีมาก
ขอน้ำหน่อยครับ
มีน้ำไหมคะน้ำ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 
เรามีตัวช่วยนะคะ
ชิ้นที่2แล้วค่ะนะนานเราเหลืออีก 5ชิ้นเราเหลืออีก 5 ชิ้น
ไหวไหมไหวไหมน้ำน้ำน้ำโอเคโอเค
กลางมือกลางมือกลางมือก่อน
อีก5 ชิ้นเวลาเรายังเดินไปเรื่อยๆนะ
กินน้ำก่อน กินน้ำก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินน้ำก่อน
ถ้ามันฝืดดื่มน้ำตามเลยค่ะ
ถ้าเกิดมันฝืดก็ปุ๋ยใส่หน้าพี่แอนแล้วไม่ใช่ใช่ปะ
ว้าย ใจร้ายไปไหมอ่ะ
3แล้ว
เฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย เหนียว
เร็วเร็ว อีก2ชิ้นอีก2ชิ้นชิ้นที่4แล้วค่ะชิ้นที่4แล้ว
กำลังค่ะกำลังค่ะ
นันมีเต้นช่วงล่างแล้วนะกินไปแล้วนันเต้นไปช่วงล่างแล้วนะ
เอ้าสู้สู้ สู้สู้
ตึงตึงตึง
ว้ายัดเข้าจมูก
จิ้มจมูก
คือจะให้มัน
สุดท้ายสุดท้ายอีกชิ้นเดียวสุดท้ายอีกชิ้นเดียวสุดท้าย
เร็วขึ้นใช่ไหม ค่อยๆค่อยๆนะคะใครเคี้ยวหมดก่อนอ้าปากเลยใครเคี้ยวหมดก่อนอ้าปาก
ค่อยๆรีบไม่ต้องรีบ
อ้าปากอ้าปากอ้าปาก
ใครเคี้ยวหมดก่อนอ้าปาก โอเค อ้าปากให้ดูเลยอ้าปากให้ดูเอ้ยนั่นเสร็จแล้ว
อาปาก
เย้
ไม่เป็นไรค่ะเราเคี้ยวให้หมดค่ะ
สีแดงหมดแล้วค่ะ